รวมมิตรข่าวสั้นวงการ football ประจำวันที่ 13 มกราคม 2568 เริ่มกันที่ข่าวที่ 1 ฟูคูกองหน้าของเวสต์แฮมได้รับอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงต้องเข้าพักยาวถึงหลายสัปดาห์ ข่าวที่ 2 นาโปลีอาจจะสนใจคว้ากานาโชมาทดแทนนักเตะที่อาจจะต้องเสียไปของนาโปลีในฤดูกาลนี้
แล้วจากผลบอลเกมเมื่อคืนที่ barcelona ชนะ realmadrid ทำให้ barcelona เป็นแชมป์ซุปเปอร์โกปา
ต้องบอกเลยว่าลาฟินยายังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญอันซูฟาติไม่ได้อยู่ในชื่อของ barcelona มาแล้ว 2 นัด ซึ่งเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะต้องออกจาก barcelona ในตลาดหน้าหนาวนี้ มาต่อกันที่ข่าวของแมนซิตี้อย่างคายวอลเกอร์ที่เขาพูดมาแล้วว่าเขาสนใจที่จะย้ายออกจากแมนซิตี้ให้เร็วที่สุด ซึ่งตอนนี้คายวอลเกอร์ก็ได้รับฟังข้อเสนอของเอซีมิลานก็ไม่ใช่แค่เอซีมิลานเท่านั้นที่คายวอลเกอร์สนใจยังมีสโมสรของลีกซาอุที่คายวอลเกอร์ก็ให้ความสนใจเหมือนกันมาต่อกันที่เกมที่ทุกคนน่าจะให้ความสนใจอย่าง manchesterunited ที่เพิ่งบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลได้ในเกม FA ครับต้องยอมรับว่าเป็นเกมที่สนุกที่สำคัญ manchesterunited นั้นสามารถขึ้นนำได้ก่อน แต่สุดท้ายก็เหลือ 10 คนเพราะดาโลได้รับใบเหลืองที่ 2 และอีกไม่นานก็โดนตีเสมอ แต่เกมนี้นักเตะของ manchesterunited ได้รับคำชม เกมรับแน่น ทุกคนยืนตำแหน่งได้ดีฮาร์รี่แม็กไกวร์เดอะลิกและลิซันโดแผงหลังทั้งหมดรวมถึงโกอย่างบายเดียที่โชว์ซูเปอร์เซฟจุดโทษทำให้ manchesterunited นั้นยังคงอยู่ในเกมได้ทำให้เกมรับของแมนเชสเตอร์ในวันนี้ได้รับคำชมเป็นอย่างมาก แต่ยังไม่เท่าจิตใจของ manchesterunited ทัศนคติที่ดูเหมือนจะเริ่มปรับเปลี่ยนไปเริ่มสู้ไม่ถอยทั้งที่เหลือ 10 คน สุดท้ายสามารถยันเสมอไปได้ 1 ชั่วโมงเต็ม จนไปถึงดวลจุดโทษ และที่สำคัญ manchesterunited ก็ยิงจุดโทษไม่พลาดเลยทำให้เอาชนะไปได้ ก็ต้องชื่นชมไปที่โค้ชเพราะรู้เลยว่าต้องซ้อมมาต้องฝึกมาเป็นอย่างดีเพราะบายินเดียก็พุ่งไปถูกทางทั้ง 2 ครั้งไม่ว่าจะเป็นครั้งของไคฮาแวร์ตที่บายินเดียเซฟได้หรือครั้งที่ 2 ที่เป็นดีแคนไลท์ก็พุ่งไปถูกทางเหมือนกันแต่ว่าดีแคนไลท์ยิงดีเกินไปทำให้เสียบเสาเข้ามุมไปเลย ที่เรายาวมาขนาดนี้ก็เพราะว่าตอนนี้ข่าวและกระแสของ manchesterunited มีแต่คำชมถึงเรื่องทัศนคติที่สู้ไม่ถอยเพราะ manchesterunited นั้นไม่ได้มีคำชมแบบนี้มานานแล้วหากคุณชอบเรื่องราวเหล่านี้ฝากกดติดตามและกดถูกใจพวกเราด้วยขอบคุณครับ